สวัสดีครับ ผมเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องการปรับลดแสงหน้าจอกันนะครับ ในตอนที่ขับอยู่กลางคืนเนี่ยแสงนะครับหน้าจอสว่างเข้าตานะครับ อาจจะทำให้การมองเห็นเนี่ยลดลงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูวิธีการปรับแสงเรือนไมล์กันนะครับ ว่าปรับอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยกับเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้ ตามไปดูข้างในกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าจอของเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street Special Edition คันนี้แล้วนะครับ ตอนกลางวันครับต่อให้แสงเรือนไมล์สว่างเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลกระทบกับสายตาเรา แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นกลางคืนครับแสงที่สว่างอาจจะทำให้การมองเห็นลดลง เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการปรับลดแสงหน้าจอเรือนไมล์กันนะครับง่ายๆเลยนะครับ ตัวแสงหน้าจอเรือนไมล์ครับจะปรับได้อยู่ด้านขวามือตรงด้านล่างนะครับ ตรงที่เปิดไฟนั่นเองนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกกับลบอยู่ด้านข้าง ตัวเปิดไฟนะครับอ่าง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากครับ ตัวบวกคือเพิ่มแสงครับ ตัวลบคือหรี่แสงครับ เรากดลบลงไปครับ ตามระดับความพอใจของเราแล้วกันว่าอยากให้หน้าจอสว่างขนาดไหน แค่นี้เองครับก็จะทำให้การขับขี่ในยามค่ำคืนง่ายขึ้นนะครับ เนาะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับกับการปรับแต่งหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ครั้งหน้าแค่มีทริคอะไรดีๆมานำเสนอก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ